สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ เอาอากาศ ยามสิบโมงกว่าๆของสวีเดนมาให้ชมอีกแล้วจ้า แล้วก็มาทาน ส้มตำด้วยกันนะคะ นี่จ้าฝนเพิ่งเศร้าตกพี่น้อง ฝนเพิ่งหยุดตกไปค่ะเนี่ย
Framför mig.
ฝนตกแต่เช้าเลยเพิ่งจะหยุด
femton meter kanske. Och sprang bara in liksom i, i
ฝนเพิ่งจะหยุดตกพี่น้อง
buskagen på andra sidan. För han hade en bergvägg uppåt vänster där så att.
สวัสดีค่ะ มาด้วยพี่น้องมากินข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมหยอดน้ำกันจ้า นี่เลยคืออยากกินพี่น้อง มาจ้ามาจ้า นี่กระพักจ้าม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 ากินด้วยกัน
Inte som du tänker, alltså. Jag tänker
เด้อจ้ามาเด้อมาเด้อมาเด้อแซ่บๆน้ำกันจ้า แซ่บๆน้ำกันเด้อ
Ja, precis.
ข้าวเช้าข้าวเที่ยงร่วมหยอดพี่น้องตื่นสวยมา นอนดึกตื่นสายทุกวันเลยจ้ะ
Kasper, han såg en naken häst. Hörru du, sköt om er och, och hälsa så gott. Ja. Ja.
ขออนุญาตใส่มือนะจ้าล้างมือละ <coughs> เอาบ่ปลาร้า อืม แซ่บจ้าพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ ให้ท่านได้กินข้าวแรง ทางเมืองไทยท่านได้กินแล้วเนาะ เด้อจ้าไปให้ได้กินข้าวเที่ยง ฝนเพิ่งเศร้าตัวพี่น้องว่าจะเข้าป่า ว่ากินแล้วจังสิไปป่าซะ กินเส้นต้องใส่มือนะพี่น้อง มากินเส้นได้จะกินนมจีนได้จะกิน ก๋วยเตี๋ยว อืมแซ่บ อืมแดดออกแล้ว ปูอัดจ้ะ เออดมหามา คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้แล้วค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ น้องน้องใหม่ก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกคนทุกคนด้วยค่ะเนาะเป็นกำลังใจให้กันสู้ๆไปนำกันเด้อจ้าเด้อ อย่าถิ่มอย่าปาข่อยเด้อพี่น้องเด้อข่อยก็บ่ถิ่มบ่ปาพี่น้องดอกจ้า <laughs> อยู่นำกันไปดนๆแหละพี่น้องเนาะ จำพี่จำน้องกันเด้อบัดนี้เด้อเบิ่งก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ